สวัสดีครับผมเดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมสาวสวยหางกุดอีกแล้วนะครับ พังพลอยนะครับเดี๋ยวเอา มันแก้วมาเลี้ยงเขานะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ตากำลัง เข้าไปเอา พังพลอยแล้วก็ ตะเหมือนำนะครับเอาสมคิดออกมาพร้อมกันเลย เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับว่า ท้องเขามีลักษณะเปลี่ยนแปลง ไปแบบใดบ้างนะครับแต่ก็ เนิ่นนานมาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ทำใจนะครับ บ่ได้หวังว่า ให้เขาต้องประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับเพราะว่าก็เนิ่นนานมาแล้วแต่ก็มาเลี้ยงเขาเช่นเคยนะครับเดี๋ยวตามรับชม นะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพาไปรับชม กันนะครับ นี่ก็เป็นวายุ ตัวนี้ก็ขาโหดนะครับมีควานอยู่ บ่โหดเลยนะครับ ตามือ เอาเอาเก็บ เก็บเอาครับ อ่า เออ <laughs> วายุวายุไอ้หนุ่มผมแดง ว่าเหยียบด้วยเหยียบด้วย เหยียบก็เละหมดตี บ่ ไปครับเดี๋ยว เน่เน่ เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไว้ให้เดี๋ยวแบ่งไว้ให้ใจเย็นไม่ต้องห่วงได้กินแน่นอน ไปดูพังพลอยกัน นู่น โอ้ ภาพสวยเลยครับนุ่นมีควันออก <laughs> ด้วย นี่ตำมือกะขึ้น พายสมคิดเรียบร้อยนะครับต้องเอาอาหารมา รอหรือมาออยนะครับถึงจะ ได้นะครับ สมคิดไปก่อนสมคิดไปก่อน หลีกทางให้สมคิดก่อนนะครับ ขาใหญ่ขายาว งาสวย ไปเลยไปเลยพ่อหนุ่ม รูปงาม มาเลยมาเลยหูหลิวเลยเว้ย ฮู้ฮู้ฮู้ เอาเอาเอาก่อน เออเดี๋ยวไปกินกกลักมา มาเออ มาแล้ว ช่วงเย็นๆช่วงค่ำก็ตอนนี้ก็ ทำความสะอาดเอาอาหารให้นะครับ กวาดขยะกวาดหยังให้ สะอาดสะอาด กำลังใหญ่ <laughs> กำลังเกิด มามามา โอ้ยไปกินหัวขยะ เนี่ยเนี่ยไอ้หนุ่มผมน้อย หัวแดง ติดใจแล้วติดใจแล้ว มาครับว่าเขาจะกินน้ำหรือเปล่า มาเร็วมาเร็ว มามามา โอ้กินอยู่นะครับ สงสัยจะหิว นี่แหละครับวันนี้พามาเยี่ยมมารับชม เบิ่งหุ่นเอาเองนะครับ แต่ก็เนิ่นนานมาแล้ว รอรับชมกันไปเรื่อยๆ กับสาวสวยพังพลอย เดี๋ยวจะป้อนอาหารเขาสักเครื่องนึงนะครับที่เหลือก็ให้ตาแบ่งให้วายุแน่ให้นู่นให้นี่แน่นะครับ แบ่งๆกันไป มีน้อยก็กินตามน้อยมีหลายก็กินตามหลายเนาะตา <laughs> หุ่นสวยนะครับท้องกลมเมียวกับพ่อเมียวเลยแล้ว <laughs> เมียวนี่ก็เคยได้กินนะครับก็มองเลย เมียวนี่ก็ได้กินหมดนะครับมามันก็เลี้ยงฮอตแมว มองเลยมองเลยพังพลอย อิ่มแล้วบ่
เนี่ย
อ้าว นิ่งนิ่ง
อ้าว
อิ่มยัง
เฮ้ย
ใจเย็นอาบน้ำก่อน
เก็บครับ
ตักตักอย่าเพิ่งขอ <laughs> ไปสันไปเข้ากองรักไป มาเร็วมาเร็ว เจ้าอีกบ่ หาอาหารที่ถึงหม้อน้ำร้อนได้นั่น <laughs> ถึงหม้อน้ำร้อนได้ ไป ไปเลยไปเลย เดี๋ยวตามไปทีหลัง ตามตาไปก่อนไป เบิ่งตัวไปก่อน เออ เออ ไปไปไป เดี๋ยวรอให้เขากกลักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไป เลี้ยงเขา <laughs> มื่นมื่นปล่อยขาในกับมื่น หาอาหาร ไปตามไปครับ มี อยากมีไอ้นี่หน่อยนึง อยากมีแบบ <laughs> เกเรนิดนึง ใจเย็นได้กินน้ำเฮ้ยไม่ต้องรีบ ได้กินน้ำเฮ้ย เอาเอาเอา เอาเก็บ เออ เก็บเออ เสียงก่อนเสียงก่อนเลยเสียงเสียง เออ เอาเอาเก็บเอาเก็บเอา เดี๋ยวให้จะเครื่องนึงแบ่ง เชือกอื่นบ้าง เก็บเอา โอ้คือถือใจคาแท้ ของมักบ่ตา เอาครับเก็บเอาครับ เก็บเอาเก็บเอา อ้าวอ้าวสายตามองเลย เลยเต็มที่ เอา ปาก อ่าสบายใจเฉิบเลย เก็บไปเรื่อย เลยเลยครับ อ้าว เก็บ อยากกินกับมือบ่เอาสั่น เออ อืม นี่อย่ามักโลภ มักโลภอีกอยากได้สองอยากได้สามเลยพูด อืม จัดไปครับ อาหารเสริม อาหารเสริมชั้นดี ที่ถือใจบอกครับ จับเอาจับเอาเลย เป็นเป็นยังไงอาการตกมันหายยัง หายยัง เก็บเอาเลยเก็บเอาเออ นี่ตัวนี้แบ่งให้วายุด้วย เก็บเอาเก็บเอาครับ อ่านั่นละ แบ่งให้วายุด้วยนะครับ นิดหน่อย มีนิดกับแบ่งนิด แมนครับ ว่าเมื่อกี้ก็ไม่ป้อนเขานิดนึงแล้ว พังพลอยพังพลอย พังพลอย นี่แหละครับมื้อนี้พามาเยี่ยมนะครับเบิ่งเก็บกินเรื่อยๆเลย ถูกใจเขาละของแซ่บว่าซั่นตาเราว่า ของมัก ของชอบของชอบ ของชอบเขา นี่แหละครับมื้อนี้พามา เลี้ยงอาหาร พามาเยี่ยมรับชมพังพลอยนะครับเบิ่งรับชมหุ่นกันเอาเอง นะครับแต่ก็ เนิ่นนานแล้วครับนี่ก็เขาเดือนสิ้นปีแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนความเป็นอยู่ให้กับพังพลอยนะครับพ่อพี่น้องก็มาเลี้ยงเขานิดนึงเปลี่ยนอาหารบ้างพอได้เห็น มันแก้วนะครับก็เลยเอามาให้เขาได้กินบ้างนะครับ โอเคนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องพามาเยี่ยมพังพลอยสาวสวยหางกุดนะครับ พามารับชม เบิ่งเขาว่าเป็นแบบใดบ้างนะครับอาการของเขามื้อนี้ก็ได้มันแก้วนะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับขอบคุณหลายๆที่สนับสนุนความเป็นอยู่ให้กับ สาวสวยของเฮานะครับ หางกุดขนาดเดียว มีหมดเลย ได้กินของชอบนะครับมักนะครับกิน จับใส่จับใส่เลยเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีก็ จะซื้อมาให้เขาอีกนะครับเพราะว่าเห็นเขากินแล้วเหมือนกับจะอร่อยดีนะครับโอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปทางใดต้องรอรับชมกันนะครับ เร็วๆนี้ก็ ได้ยินข่าวว่าน้ำลดลงแล้วนะครับเดี๋ยวก็ จะได้ออกล่าหากินตามฤดูกาลของผมแหละนะครับเดี๋ยวต้องรอรับชมมื้อนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ